ความตาย ความตาย ความตายไม่เคยไกลเข้ามาให้มันได้หวาดกลัวในสิ่งที่ทำสันดานไอ้สันดานชั่วชั่วมันยังคงพุ่งผ่านแผ่ซ่านความระยำข้างในจิตใจ นายเหี้ยไอ้นายเหี้ยโคตรยากโคตรป้ามันนี่ทายคายความผิดเป็นถูกไป อำนาจแม่งยิ่งบ้าอำนาจบังอาจทำผิดซ้ำแล้วซ้ำเล่าไม่เคยกลัวหน้าตัวเมีย ชั่วชาติความพินาศชิบหายเป็นปรากฏการณ์ซ้ำร้ายในความระยำ บริวารอันธพาลมีสีขอเป็นหมารับใช้ไม่ต้องกลัวใครทั้งนั้น วิญญาณกระชากวิญญาณความชั่วที่เต็มอยู่ข้างในให้คนดีๆได้สัมผัส เวทนาคนดีๆต้องมาล้มหายตายจากในนาทีแค่เพียงไม่ว่ามึงลูกใครหลานใคร ดวงจันทร์ลั่นสะเก็ดแห่งความตายพิฆาตก็ดีให้วัดไว้ ดวงวิญญาณเขายังรออยู่ไม่ไกลวันดวงจันไรชดเชยกรรม ดวงจันทร์ลั่นสะเก็ดแห่งความตายพิฆาตคนดีให้วอดไว้ ดวงวิญญาณเขายังรออยู่ไม่ไกลแม่มึงลูกใครหลานใครก็ต้องไปอเวจีคุ้มสุดท้าย ไอ้จันทานไอ้จันทานไอ้จันทานไอ้จัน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 ทานฆ่ามันไอ้ดวงจันทาน เดรัจฉานอย่างมึงลากคอมาเสียบหัวประจานเส้นไว้ดูวิญญาณที่ต้องมาตายไปเพราะพวกมึง เหลือเพียงคราบน้ำตาความสูญเสียของแม่กับลูก ชีวิตยังพันผูกกับสามีต้องมาตาย ลูกยังต้องเสียพ่อเสียผู้นำไอ้สัตว์ชิบหาย พากพ่อจากลูกไปอย่าคืนกลับตามชั่วนิรันดร์ไอ้จันเทิน
เลือดหลั่งทั่วธรณี พระแม่ทรงทราบความเป็นจริง กระสุนแห่งความต่ำช้าทะลุผิวมันสมองแห่งความดี เนื้อเยื่อชิ้นแล้วชิ้นเล่าโดนสับเละตามวิธีของกระสุน ความเจ็บปวดหายถึงเสี้ยวหนึ่งของความเจ็บใจที่ต้องมาตายเพราะสัตว์
หน้าคน ชั่วชาติ ความเป็นชิบหายปรากฏการณ์ซ้ำร้ายในความระยำ บริวารอันธพาลมีสีเขาเป็นหมารับใช้ไม่ต้องกลัวใครทั้งนั้น ไอ้สันดาน วิญญาณกระชากวิญญาณความชั่วที่อยู่ข้างในคนดีๆได้สัมผัส เวทนาคนดีต้องมาล้มตายจากในหน้าที่แค่เพียงไม่รู้ว่ามึงลูกใครหลานใคร ดวงจันทร์ทาราสะเก็ดแห่งความตายพิฆาตคนดีให้วอดวาย ดวงวิญญาณเขายังรออยู่ไม่ไกลวันดวงจันทร์ไรชดใช้กรรม ดวงจันทร์ทาราสะเก็ดแห่งความตายพิฆาตคนดีให้วอดวาย ดวงวิญญาณเขายังรออยู่ไม่ไกล แม่มึงลูกใครหลานใครก็ต้องไปเอาเวทีคุ้มสุดท้าย ดวงวิญญาณพิฆาตคนดีให้วอดวาย ดวงวิญญาณเขายังรออยู่ไม่ไกลวันดวงจันทร์ไรชดใช้กรรม ดวงจันทร์ลั่นสะเก็ดแห่งความตายพิฆาตคนดีให้วอดวาย ดวงวิญญาณเขายังลอยอยู่ไม่ไกลแม่มึงลูกใครหลานใครก็ต้องไปเอาเวที คุ้มสุดท้าย